เบิดกระเป๋าเท่านี้แหละมื้อนี้นะครับ400ลุงเอา
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆครับ <laughs>
อีสานบ่เจ้ากะสิขั้นบ่อยู่ขั้น
ขอบคุณจริงๆครับ
ชีวิตคนเฮานะครับก็ต้องดิ้นกันไปสกัดเอาเหล็กแค่นี้นะ
ครับ ครับ
เอาไปขาย
ซื้อข้าวกินครับ
ซื้อข้าวกิน
2 วันแล้วครับ
นี่2 วัน
ครับ
ได้กี่เส้นแล้ว
ยังไม่ได้เลย
มาเห็นโดยบังเอิญนะครับนี่อีสานบ่เจ้ากำลังสิกลับบ้านก็เห็นยังสิเดี๋ยวสิลงไปถามเพิ่นว่าเพิ่นสิสกัดหินนี่เพื่อเอาเหล็กแม่นบ่เพื่อสิเอาเหล็กนั่นไปขายเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตเจ้าของแมนบอ ไอ ทำเพื่ออะไรเนี่ยครับ
ก็ เอาไปขายครับ
เพื่อเอาเหล็กนี่นะ
ครับ เพื่อเอาเหล็กนี่ไปขายครับ
เอาเหล็กตัวนี้นะ
ครับ
สกัดเอาเหล็กแค่นี้นะ
ครับ ครับ
เอาไปขาย
ซื้อข้าวกินครับ
ซื้อข้าวกิน
ครับ ผมก็อดผอมแห้งแล้วครับเนี่ย
แล้วปกติทำงานอะไร
ผมก็เก็บขยะไปอย่างนี้แหละครับ
เก็บของเก่าขาย
เก็บขวดเก็บอะไรเนี่ยครับ
อ๋อ
ตามทางตามอะไรนี่ครับ
โอ้ บนหน้าเสื้อนะพี่น้องเพิ่นสกัดเพื่อเอาเหล็กเท่านี้เอง
ครับ
นะครับอันนี้ขุดมาจากวันแล้ว
2 วันแล้วครับ
นี่2 วัน
ครับ
ได้กี่เส้นแล้ว
ยังไม่ได้เลย นี่เกือบออกหลุดจากนี่ก็ได้แล้วครับ
2 มือนะพี่น้องเพิ่นตีเพิ่นทุบอยู่นี่นะครับเพิ่งสิได้แค่นี้ยังบ่ได้เหล็กแม้แต่เส้นเดียว
ครับ
นะครับใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ ชีวิต
ร้อนก็ร้อนครับ สู้ต้องสู้ครับ เพื่อซื้อข้าวกินครับ
ร้อนก็ร้อนสู้ก็สู้ แล้วมีลูกบ่
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว
ครับ พ่อก็เสียแล้ว
แล้วเมียก็ไม่มี
ไม่มีครับ
โอ้ แดดร้อนๆนี้ก็ทุบอยู่อย่างเงี้ย
ทุบครับ ต้องเอาให้ เอาจนได้แหละครับ
โอ้โหเพิ่นนี่เพิ่นทุบมาแล้ว2 มือยังบ่ทันได้แม้แต่เส้นเดียวนะครับโอ้ใส่ทุบจังไดลองสกัดให้ผมเบิ่งแหน่
ครับ มันแข็งนะครับ
แข็งเลยบ่
แข็งครับ
โอ้เนาะ
แข็งโบ๊กเลยครับ ดีเนี่ยได้ทุบช้ำๆหน่อยออกง่าย
อ๋อต้องเอาค้อนปอนทุบก้อนแล้วมันจังมาเอาซิวนี่สกัด
ครับ ให้มันช้ำๆก่อนครับ
โอ้
แข็งครับ
สัวสิได้แต่ละบาทเหงื่อเป็นหาบพุ่นนี่
ครับ ใช่ สู้ครับ
คือผมขี่รถผ่านมาผมก็สงสัยว่าลุงนี่ทำอีหยัง อยากรู้ว่า ลุงสกัดเอาเหล็กตัวนี้ไปขายเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของบ่
ครับ ครับ
ก็เป็นตามที่อีสานบ่เจ้าคิดไว้อีหลีนะพี่น้องเนาะ นี่แหละชีวิตของคนสู้ชีวิตนะพี่น้อง จากว่าสิว่าสู้ซ้ำใดเพราะว่าสกัดหินจังซี่เนี่ยมันบ่แม่น ง่ายๆนะครับ สัวสิได้เทละเส้นอันนี้ยังดึงบ่ออกเลยนะครับ เพื่อสิเอาโอ้ยอีสานบ่เจ้าดึงบ่ออกนะครับ โอ้
ขาไม่ดีครับถ้าขาดีไปทำงานก่อสร้างแล้วผมยก ขึ้นที่สูงไม่ได้ยกของหนักไม่ได้ครับ
อ๋อถ้าร่างกายปกติจะไปทำงานก่อสร้างแล้ว
ครับขาลีบข้างหนึ่งครับ
ขาพิการข้างนึงเบิ่งเด้อพี่น้องเลยชีวิตคนเฮานะครับก็ต้องดิ้นกันไป นะครับโอ้สัวสิได้แต่ละ นิดแต่ละไปทีละนิดละนิดนั่นแหละนะครับ โอ้ เนาะ ออกเวรนะพี่น้องก็มาพ้อเพิ่นแล้วก็ มาสิมาถามเพิ่นเพิ่นก็รู้สึกว่ามีอาการตกใจนะครับอันนี้อีสานบ่เจ้าก็ <laughs> คุยกับเพิ่นดีๆแล้วเพิ่นก็ <laughs> ก็ดีนะครับสิเมื่อยซ้ำใดสิหนักซ้ำใดงานหินจังซี่นะพี่น้องโอ้ย เนาะทุบเพื่อเอาเหล็กไปขายซื่อๆเพื่อมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพื่อมาซื้อข้าวกินแล้วพรุ่งนี้คิดว่าจะได้ไหมเส้นนี้ เส้นเดียวเนี่ย
ได้ครับได้
พรุ่งนี้น่าจะได้
ถ้าจะมืดก่อนก็
พรุ่งนี้ถ้าไม่มืดก่อนก็น่าจะได้หนึ่งเส้น
ครับ
หนึ่งเส้นนี่เราไปขายประมาณเท่าไหร่
ก็โล10 บาท
โลละ10 บาทเส้นหนึ่งมันพอ 2-3 โลไหมเนี่ย
น่าจะได้มั้ง20
20 โล
ไม่งั้นก็ไม่ถึงแล้วมั้งน่า
ไม่เส้นเดียวเนี่ยเส้นเดียวเนี่ย
10 โลได้นะครับ
10 โล
ครับน่าจะได้นะ
มันกิโลเท่าไหร่นะ
กิโล10 บาท
กิโลละ10 บาทถ้า20ก็200เหรอ
200ครับ มัน น่าจะได้นะ10 โล
10 โล
ครับเส้นเนี่ย
โอ้10 โล 3 มื้อจังสีได้ แล้วเหงื่อนี่
นะ
บอกได้เลยว่าอากาศฮ้อนๆแดดฮ้อนๆจังซี่นี่
ครับ
เป็นปี๊บเป็นหาบเลยนะกว่าสิได้200นะครับถ้าคิดตามที่เพิ่นว่านะพี่น้องเพราะว่าเส้นหนึ่งนี่ประมาณจาก20 โลได้เหล็กนี่กิโลละ10 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ นี่น่าจะไม่ถึงครับ
ฮะ
น่าจะประมาณ10 กิโลได้นะ
10 โล
ครับ
เพราะว่าอันนี้เพิ่นขุดมาเพิ่นตอกมาแล้ว2 มื้อ2 มื้อได้ซ้ำนี่เองนะครับบ่ทันได้ฮอด
นี่ แข็ง
เราซัวสิดึงเหล็กออกได้บ่แม่นง่ายนะพี่น้อง
ต้อง
นี่
ตัดด้วยครับ
ต้อง สกัดต่ออีกตัดอีกแม่นบ่
ครับตัดหลอกนั้น
เอาลุงคิดว่าจะเอาหมดไหมทั้งเสาเนี่ยเอาเหล็กทุกเส้นปะ คิดว่า
ก็เรื่อยๆนะครับ
ถ้ามีแรงถ้านั่นก็จะเคาะไปเรื่อยๆตอกไปเรื่อยๆแม่นบ่
ถ้าเอาอันนี้ออกแล้วมันจะนั่นได้เลย
อ๋อมันจะง่ายง่ายหน่อยใช่ไหม
เจาะอย่างนี้ง่ายกว่าครับ
อ๋อ เบิ่งนะพี่น้อง
มันจะตอกนี่ได้เลย ตอก
เหล็กเสานี่มี 4 6 7 8 8 เซนนะพี่น้อง 8 เซนนับจากตอมันนะครับ นี่ 8 เซน โอ้ย สัวสิได้ โอ้ย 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 บ่อยากสิเสดว่า นี่คืองานหินอีหลี อีสานบ่เจ้าก็สิมีน้ำใจให้ลุงนะพี่น้อง อีสานบ่เจ้าเบิดกระเป๋าเท่านี้แหละ มื้อนี้นะครับ 400 นะครับ เพื่อสนับสนุนคนทำมาหากินแบบสุจริตนะครับ ลุงเอา
ครับ
เอา
ขอบคุณครับ
หากินสุจริตนะครับนะ
ครับ
ใช่ไหมลุง
ครับ
ไม่ไปหาเบียดเบียนใครนะครับ เอาแบบงานสุจริตนะครับ
ไม่มั่วกับใครครับ
ดีใจไหม ไอ้
ดีใจน้ำตาไหลครับ
ฮะ
ขอบคุณมากมาย ผมอดข้าวผอมแห้งหมดแล้วนี่ ผอมจน <laughs> ขอบคุณจริงๆ ครับ <laughs>
อันนี้อีสานบ่เจ้ากะ
เดี๋ยวผมมาเอาใหม่อีก วันนี้มันมืดเย็นแล้วครับ มาเอาต่ออีก
เดี๋ยววันนี้กินข้าวยังเนี่ย
ห่อมาเลยครับ
ฮะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ครับ
แล้วจะได้กลับบ้านตอนไหนนี่ครับ
เดี๋ยวจอดสักพักก่อนครับ เดี๋ยวไป
กะเพิ่นดีใจนะพี่น้อง กะอีสานบ่เจ้ากะตื้นตันใจคือกันนะครับ ที่มาเจอมาพ้อลุงเพิ่นจังซี่นะครับ กะดีใจขนาดไหนครับลุง ถามจริงๆ
ดีใจมากเลยครับ ผมไม่เคยมีใครให้เลยครับ
ไม่เคยมีใครให้เลย
ครับ
ลูกเมียก็บ่มีเนาะ
ไม่มีครับ
อยู่โตคนเดียว
ครับ
หาเลี้ยงเจ้าของคนเดียว
ครับ
โอ้ยเนาะ
เก็บขวดเก็บอะไรตามทางนี่แหละครับ ตามหมู่บ้านตามรายข้างทางนะครับ ไม่ขโมยของใคร ครับ
อีสานบ่เจ้าก็สิกั้นบ่อยู่ กั้น <laughs> มันอึดอัดใจคือว่าแหละพี่น้อง ก็เพิ่นก็ว่าบ่เคยมีผู้ใดให้ เพิ่นก็ตื้นตันใจ เฮาก็พลอยตื้นตันใจไปนำ
ซื้อข้าวสารแล้วครับ ได้ซื้อข้าว ซื้อน้ำปลา ซื้อพริกเกลือแล้วครับ
ซื้อข้าว ซื้อน้ำปลา ซื้อพริกเกลือ
ครับ
โอ้ยเนาะ
<laughs> ขอบคุณจริงๆ ครับ
เอา บ่เป็นหยังนะครับ ก็